สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันเสาร์มกราคม 2566 เอ้ย 67 พี่น้อง ตัวที่นัดก้อนกระบอกผิด 66 มานะ 67 6 ตลาดควาย ชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ประจำวันเสาร์พี่น้อง
ยืนถ่ายรถเจอจะพูดแล้วก็ผูกเสียกมันดึงหน้าดึงหลัง รถกันเนาะเขาเจ้า อันน่ะ กูยืนถ่า
ราคาควายจะเป็นยังไงพี่น้อง ควายกะมาคือเก่าพี่น้องมาคือเก่า การซื้อการขายควาย
ไปแต่ให้1,000เด้อ เพราะนั่นลูกสาวนี่นะ เพราะลูกเจ้าน่ะ
นี่ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้องว้าตัวนี้ก็ใหญ่อยู่พี่น้องควายตัวใหญ่ ควาย มันจะเป็นยังไง ในนี่อยู่วางทางห่มท่านพี่น้อง อ่ะติดตามราคาควายเด้อพี่น้อง ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วพี่น้อง ผ่านไปแล้ว6 มื้อแล้วปีใหม่เข้ามาแล้ว6 มื้อ มามึงราคาควายเด้ออากาศก็พอดีๆเนี่ยเราพี่น้อง หนาวแน่นิดหน่อย มาชมบรรยากาศซื้อขายควาย ควายตัวผู้ก็หลาย ตัวเมียก็หลายอยู่ เป็นไดห้อยกอบหาควายวะได้ไป
บ่ครับบ่ได้ครับ
ว่าท่านได้วะควายหาไป เอาควายเขาคอกเนาะ ห้อยกอบเล่าควายเขาคอกผู้ใดสนใจก็ เฟซเล่าก็ยั่งอยู่พี่น้อง นี่ก็ตัวผู้ พอสมหวังแค่แนวกับกำลังทำงานอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ <laughs> อ่ะทายไป ควายกับมาหลายคือเก่าพี่น้อง เอาไปเพาะไปโตนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อห้อย เปิดร้านไปเลยครับนี่
36,000
ตัวละบ่
บ่สองตัวนี่ละ
สองตัว36,000นี่36,000พี่น้องตัวเมียแม่สาว แม่สาวทั้งสองเนาะ เราเป็นลูกผู้ใดล่ะเนี่ย หูวะ
บ่ฮู้จัก
แต่ว่าหนามันก็งามเนาะหนาโหนกหนานุ่นอยู่เด้นี่ตัวนี้หนาโหนกหนานุ่นอยู่พี่น้อง 30,000 กว่าเนาะ 30,000 เท่าไหร่ก่อน 36,000มีเบอร์โทรติดต่อบ่พอ เบอร์เนี่ย 081 369 5139เอาโทรเข้ามาเด้อควาย เอามาแต่ไสครับ
จากธวัชบุรี
อ๋อธวัชบุรีร้อยเอ็ดนี่ใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆธวัชบุรีร้อยเอ็ดใกล้ๆนี่ โตกับประมาณสูงประมาณ102 เมตรอยู่พี่น้อง2 เมตรอยู่ตัวนั้นก็ต่ำลงไปหน่อยหนึ่ง แข้งขาไก่งามอยู่ ราคางามๆพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเราเด้อพี่น้อง โอ้ตัวนั้นก็งามอยู่พี่น้องตัวนี้ก็น่าตัวใหญ่ดีอยู่ โอ้นี่ ตัวผู้หัวตัวเมียครับเนี่ย
ว่าเถิกครับ
โอ้ตัวผู้ พอพันเนาะ
แม่นพ่อ
เปิดร้านมาเลยครับเนี่ย
เปิดไว้65ครับ
โอ้ 65,000
ตัวบักแสงอาทิตย์
ลูกแสงอาทิตย์อีกตั้งหากตาแต้มแก้มจ้ำหน้าใหญ่หน้าโหนกหน้านุ่น ใหญ่ปุ่นเล็บขาแข็งใหญ่
65
ปุ่น ตัวใหญ่พี่น้อง
ราคาเดียวกัน
สูงหลายไปไหนครับผมปะ
147ครับ
อ๋อ147พี่น้องนี่147ตัวนี้เลยตัวนี้กับราคาเดียวกันปะ
ราคาเดียวกันไอ้น้อง
อ๋อตัวนี้ไอ้น้องพะแต่ตัวนี้เป็นน้องมันปะ นี่
ตัวนี้เป็นไอ้ตัวนี้เป็นน้อง
ตัวนี้เป็นน้อง
ตัวนี้เป็นน้องครับ
เอ้ยลูกแสงอาทิตย์เนาะนี่เนาะมีสองโตเนาะผู้ใดสนใจโทรมาเด้อเอาควายมาใส่ครับผม
ว่าอยู่กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อควายมาแต่กาฬสินธุ์นี่ ตัวใหญ่พี่น้องลูกแสงอาทิตย์หนาไงผู้ใดสนใจเป็นพ่อพันธุ์ ราคา60,000เท่าไหร่
65,000ต่อรอง
65,000ต่อรองได้อีกเนาะลูกแสงอาทิตย์เด้อพี่น้องสูง140บวก มันได้จักปีหรอครับนี่
ได้ปี เดี๋ยวอีกอยู่6 มื้อจังอีกถึงปี7 เดือนครับ
อ๋อ อีก6 มื้อสิได้ปี7 เดือนเนาะอีก6 มื้อ
3 ปี 3 ปี 6 เดือน
3 ปี 6 เดือนเอาเบอร์นะครับเบอร์นี้
093
093
491
491
6209
6209เอาโทรเข้ามาเด้อห้อยหยังก่อน
ห้อยเสี้ยนครับ
ห้อยเสียง
อยู่อำเภอลอนจันทน์
ดอนจานกาฬสินธุ์เนาะ
กาฬสินธุ์ดงพยุงบ้าน
อยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็มีหลายอยู่เนาะผู้ใดสนใจเนาะสนใจไปหาของเราเด้อนี่ ดอนจานนี่แข้งขาไงเพื่อกินพอปอกพอพันนี่ก็ตามนี่แหละพี่น้อง ขาไง ป่องคอป่องข้อ มี เล็บก็กำลังใหญ่งามมะพร้าวก็กำลังสิเต็มพี่น้อง ข้าวกำลังสิเต็มอ่ะผู้ใดสนใจโทรเช็คโทรถามหาเราเด้อพี่น้องนะ สวัสดีครับพ่อห้อยสอน จักบาทอะไรเนี่ย ฮะ
เท่าไหร่ก็ขายทั่วบอกเลย
ฮะ จักบาทอะไรเนี่ย
26,000
นี่ 26,000
ขายหรอขายหรอ
26,000โตงามๆราคาสวยๆ เคยสนใจโทรเข้ามาเด้อนี่ ตัวเมียพี่น้องตัวเมีย สูงครบงามๆเลยพี่น้อง เอามาอีกตัวมานี่
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวนี่เนาะนี่ มีเบอร์ว่าขอนะ
063
063
057
057
1821
1821โทรเข้ามาเด้อควายเอามาตัวไหนครับ ควายอุบลเนาะตะการเนาะ โทรเช็คโทรถามมองพอให้เพิ่นได้จะจอดกระทรวงพี่บอกว่ากันไปพี่น้อง ควายก็หลายอยู่ การซื้อการขายควาย
ใช้ควาย
นี่ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้องอันนี้ก็แม่นอีกตัวหนึ่ง
ควาย4,000น่ะ
นั่นซื้อเรียบร้อยแล้ว
บอกเอาที่เอาที่นามาผู้ซอย เออเอาที่นามาเอาตัวงามๆมาผู้ซอย
เรียบร้อยแล้ว <laughs> แขกคนซื้อทางไก่ ราคาควายตัวผู้พี่น้อง ได้แล้วก็พ่นสีเลย เพิ่นเอาตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้ยัง ตัวผู้ ส่วนมากเพิ่นได้ซื้อตัวผู้ไปพี่น้องควายเนื้อ อันนี้ตัวเมีย อ๋อตัวเมียตัวนี้ ฮะ เพิ่นขายแล้วตัว เพียง บ่ฮู้เท่านั้นซื้อเท่าใด
35,000
อ๋อ 35,500 พะนะ ขายแล้วบรรยากาศซื้อขายมากก็ตามควายก็ตามนี่แหละพี่น้อง ควายก็หลายอยู่มากอะ นี่อยู่นี่โอ้ตัวนี้ออกใหม่ๆเด้นี่ตัวเผือก คนก็ถามเราอยู่พี่น้อง จักบาทบ่ นี่ก็ซื้อกันแล้วนี่ซื้อพวกอยู่นี่ หลายไปเลยว่าแม่ลูก ออกคือพระท่านโดนเนี่ยนี่ออกพระท่านโดน คนก็มึงกันอยู่ <laughs> ตัวเผือกผู้ใดสนใจนี่ หลายไปเลยครับนี่ หลายไปเลยนี่แม่ โอ้ 80,000 79ก็ได้เราไปลูกผู้ใดเราหัวนี่เราไปลูกผู้ใดนี่ บัวขาวอ่ะยังไงไข่หมูขาวอ่ะไข่หมูขาวอ่ะอ๋อมังกรขาวนี่ลูกมังกรขาว ออกได้ยักมือแล้วนี่
19 มื้อนี้แหละครับ
ฮะ19 มือนี่เนาะ แล้วได้ลูกยักตัวแล้วนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอีกตั้งหากเนาะนี่เนาะโอ้นี่ เอาออกลูก มังกรขาว พอมังกรขาวนี่พี่น้องสนใจโทรมาเด้อนี่ ควายออกมาตัวใสครับ
สารคามครับ
สารคามเนาะควายสารคามควายงาม เอามีเบอร์บ่ครับมีเบอร์บ่
063
063
016
016
6794
6794เอาโทรเข้ามาเด้อควายออกตัวแม่พร้อมนี่ตัวเมียพร้อมนี่ เอา79เอาท่อล่องไปควายมาสารคามนี่เอาแม่ ควายก็ เนี่ย ต่อมันไปตัวน้อย <laughs> คนเข่งไปนะ <laughs> ราคาควายก็ตามนั้นแหละพี่น้องการซื้อขายควาย เพิ่นก็สิได้ขายอยู่การเดินทางกะ คุณ สวัสดีครับคุณกับปอมแจ้แนวกะกำลังมาเขาดี เรียบร้อยแล้วโอ้ขายไปทางไหนล่ะคือพ่นสีเนี่ย
จังว่าพวกบ้านไหนผู้มาพ่นสีข่อย
บ่แม่นไปเวียดนามบ่พ่นสีจังซี่ <laughs> ขายได้ถึงสองเลยบ่ ตัวนั้นหลายไปไหนเนี่ย ตอนนี้31,000เนาะ นี่31,000ตัวใหญ่แม่สาวมันปะ
ครับเขาก็ว่าซื้อแล้ว
ผสมแล้ว ผสมแล้วเนาะ ตัวใหญ่ดีเนาะนี่เราได้ลูกจักตัวแล้วฮู้ปะ ฮะ ได้ลูกจักตัวฮู้ปะ เป็นพ่นสีซ้ำ
ทะเบียนอยุธยาน่ะ
โอ้ควายตัวนี้ไปอยุธยา แม่นปะไปอยุธยาได้ลูกจักตัวแล้วนี่ ได้ลูกตัวนี่
ตัวนี้ม่านสาว
ม่านสาวม่านสาวเด้อพี่น้องนี่ผู้ใดสนใจตัวใหญ่ๆสูง 103บวกกันเนาะ36คนนี้นี่ม่านสาวพะนะผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ แต่ว่าเรามาแล้วก็มีแน่เลยเด้เนาะ ไปอยุธยาเพิ่นควายเราเดินทางไกล <laughs> เบอร์นะเบอร์นะ 091 224 6196เอาโทรเข้ามาเด้อควายเอามาแต่ไส อ๋อควายพันทองละเอียดเนาะจะจอกจะส่งพี่บอกว่ากันไป
เรียบเนาะอาจารย์
ครับผมพอแตะจักบาทแต่พอแตะเนี่ย
มันเป็นควายงามหรอครับ
ควายงามพะนะ
ควายทอง
สูงหลายไปไหนล่ะเนี่ย
สูง140ไป
สูง140ปลายเปิด
พอสิไปเอาควายตัวนึงดูขายเลย
เปิดหลายไปไหน
95,000
95,000เอาเบอร์
086
086
257
257
8413
8413ของพอแต่ควายงามควายถือตัวใหญ่ตัวงามดีอ่ะ ตัวใหญ่พี่น้องผู้ใดสนใจให้พอแต่หาให้ควายให้กับติดต่อติดถามเด้อนี่ตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง ราคาควายก็ตามนี้แหละพี่น้อง แม่น ขายกันเรียบร้อยแล้ว
คือว่าขาย
ควายก็หลายพี่น้องควายก็หลายอยู่ ตัวงอกก็งามก็หลาย คนก็ซื้อขายกันที่ช่วงเช้าพี่น้อง ช่วงเช้า บรรยากาศซื้อขายควาย เป็นไง มากกว่านี่
อยู่คนมาหลายเนาะ
เท่าไหร่สบายหลาย
โอ้ยว่า40,000พุ่น
โอ้ยมันก็งามของเพิ่นอยู่เด้ล่ะเอาก็ต่อเพิ่นไปตัว
ต่อแม่ ให้เพิ่นรอดสาม ให้เพิ่นรอดสามเพิ่นบ่รอดเพิ่น
โอ้ย40,000 40,000เท่าไหร่
เพิ่นบ่ลงมาให้อยู่ว่า30,000กว่าละ
อ๋อกว่าก็ใกล้เคียงกับตัวเอารถหยัง เพิ่นว่า30,000เท่าไหร่
รอดสามจังแม่น
นะ
97 98นี่เพิ่นมาละ
เปลี่ยนบ่
แม่น
เราเป็นลูกผู้ใดเราฮู้บ่เนี่ยฮะ
บ่ผมว่าท่านได้ถามเพิ่นปานนั้น
ราคางามๆเราห้องซี่เท่าไหร่ก่อน ซี่เท่าไหร่เราห้อง
แต่ว่าเราลงมาอยู่30,000กว่านี่ล่ะ
30,000กว่ากะอาจจะ38,000 39,000เนาะ
มา
ประมาณนี้
นั่น
พี่น้องแต่ว่าอันนี้เพิ่นห้องไปเนาะ
ไปมันไปบ่ได้
เป็นไงให้เจ้ามาอยู่บ่มื้อ
บ่มาซื้อ
มาซื้อกันวะ
บ่ทันได้ได้จักโตหรอก
เปิดร้านไปเลยพอครับพ่อนี่เปิดร้านไปเลยพ่อแม่นี่
ตัวนี้เสียหาวะ
อ๋อสี่หาต่อร่องไปนี่เด้อ
ประกันท้องพร้อม
นี่เอาทำไมนะเพิ่น
เอาแล้วเราให้เงียบเก่าหนึง
เฮ้ยมันก็ไกลกันอยู่หรอก <laughs> เก่งตก
หัวใกล้กันอยู่นี่
ไกลเยินปะ
บ่ได้ไกลกันนี่
29กับ 45 29กับ45ใกล้กันนี่คุณตาปอกก็จ้อมอยู่พี่น้องเพิ่นก็สิซื้อกันอยู่พี่น้อง
ฮะ
นี่45เอาว่ากันไป เพิ่นสิได้ซื้ออยู่นี่
เป็นควายหลักกัน เจียง่ายกินดีความได้
แม่นบ่
ดินน้ำตัวนั้นดินน้ำเยี่ยมัน
ควายเอามาแต่ไสพอนี่
มาแต่กันตลาด
อ๋อกันทะลักสารคามเนาะ สูงหลายเป็นไดฮู้บ่
บ่ได้แทกว่ะ
เจ้ นี่ตัวพี่น้อง45อ๋อมีเบอร์บ่พอ
มัน 30ขึ้นอยู่หรอกแต่ว่าขึ้นเท่าไหร่แม่นบ่ล่ะ
มีเบอร์บ่ แม่นแม่นแม่น30บวกอยู่3,000 35 ลง
ตัวนั้นมัน 37นี่
แม่นเอาเบอร์เนี่ยพอเบอร์เนี่ย
065
065
1 065 013
013
9107
9107เอาโทรเข้ามาเด้อควายมาตะกัน
แม่น พอสู้ติดต่อได้
โทรติดต่อได้เนาะมีของอยู่ฟาร์มก็มีเนาะพอเนาะ
ฮะ
อยู่ของอยู่ฟาร์มก็มีอยู่เนาะอยู่เฮียนน่ะ
หลาย
นั่นหลายคักมานะมีแต่บักจังสี่เล่นมา
20ตัว
โอ้20ตัวเอา
ตัวละ 400,000 500,000 600,000มีหมด
แม่นบ่โอ
ไป้เบิ่งได้อยู่นะว่าแต่ว่าหมู่นี้มันค่อยรอดสอบผมมาขายอยู่
นี่ อ๋อหมูนี่คัดออกมาออกหมูตัวงามเก็บไว้ ผู้ใดได้ตัวงามคือไปเมืองอยู่ของอยู่ฟาร์มด้วยเนาะพอเนาะ
ไปเรียกเอาเลยอยู่น้ำพอเพิ่นเว้าได้มีทุกสาย
มีลูกสายพันธุ์เดี๋ยวบักเก่าเจริญยังมีเบิด
มีหมด
โอ้เก่าเจริญนี่ขอกอยู่สารคามกันทะลักเนาะ
อยู่กันทะละ
โทษเช็คโทษถามอันนี้เพิ่งคัดออกมาขายดีพี่น้อง
พอสู้ติดต่อได้
ครับเบอร์โทรเอาบอกเบอร์ไม่กันนะพ่อ
065
065
013
013
9107
9107เอาโทรเข้ามาเด้อค่อยๆของที่พอเพิ่นเอามานี่พี่น้อง
สูง 150กว่า
แม่น150กว่าก็มีแม่นบ่โอ้หลายตัวนี้พอพันมีบ่พอ
พอพันก็มี
พอพันก็มีเนาะ
สูง 150กว่า
สูง150กว่าตั้งหากอยู่กันทะลักผู้ใดสนใจก็โทรชอกโทรถามแล้วเนาะฟาร์มซื้อฟาร์มหยังฮู้บ่ ชื่อฟาร์ม
พอสู้รถ
ฟาร์มพอสู้เนาะ ฟาร์มพอสู้ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อ กันทรลักษ์นี่เอามือลำลองซื่อๆ แต่ว่าเท่านั้นสิกลับมาหาเอาของเราอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราดิ ตัวนี้เราคัดออกเนาะ พอนะ คัดออก นะ ตัวเราคัดออกก็สิขายถูกแน่พี่น้อง เอา ตลาดควายชมภูบุตรร้อยเอ็ด เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้แต่ชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ